ฮัลโหลโยก็สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ รีวิว Poco x3 Pro อีกเช่นเคย ก็สำหรับในส่วนของวันนี้นะครับ จะเป็นเกม ARK นะครับ หรือว่า Ark Survival Mobile นะครับ พูดยังไงดี อัดจบไปแล้วรอบหนึ่งพอเข้าตัดต่อแล้วไฟล์เสียน้ำตาแทบไหลนะ <laughs> ก็โอเคเรามาดูกันที่อันนี้ก่อนดีกว่านะการตั้งค่า ผมพามาดูในส่วนของตรงกราฟิกนะครับ การตั้งค่าทั้งหมดจะมี Low Medium High แล้วก็ Epic นะครับ ไม่มั่นใจว่า High กับ Epic High มันสูงอยู่แล้วแต่ Epic มันน่าจะสูงกว่าหรือเปล่า ผมก็เลยกด Epic ไปเลยแล้วกันนะ Apply ไป
Okay.
มาเราเข้าไปเริ่มในตัวเกมมันเลยดีกว่าเนาะ เพราะเกมนี้ผมก็จะย้ำอีกรอบนึงนะผมก็เล่นไม่เป็นหรอกแต่จะมา test ภาพแล้วก็กราฟิกให้ดูนะ มาครับผมหลังจากที่ผมเล่นไปแล้วแล้วไฟล์มันเสียก็ของก็ยังจะมีอยู่นะครับผมก็จะไม่ได้ใช้มือเปล่าเนาะคืออย่างนี้นะทุกคนคลิปแรกที่ผมอัดอะผมยังเล่นคราฟของไม่เป็นเลยนะพออัดเสร็จปุ๊บเรียบร้อยฮะไฟล์เสีย ก็ตามเวรตามกรรม เวลาเล่นจะได้ไม่ต้องขาดตอนอ่ะเนาะไปะแล้วมาฟาร์มต้นไม้กันเอามุมมองบุคคลที่หนึ่งก่อนเนาะไปะ ได้ยินเสียงปะ สวยงาม อยากให้รู้นะครับว่าก่อนหน้านี้กว่าผมจะได้ไอ้เจ้าตัวอาวุธแต่ละอย่างมานี่โอ้โหทุรนทุรายมากนะครับตายตั้งหลายรอบ เพราะว่าคราฟของไม่เป็นไม่ใช่อะไร โดนปลาปิรันย่าไล่กัดด้วยนะตอนลงว่ายน้ำ อู้ตีสองทีตายอันนี้จะเป็น นกเวล2ใช่ไหมจากที่ผมดู เราได้เนื้อหรือเปล่า อุ้ยได้เนื้อ ขอชิมหน่อยละกัน มุมมองแบบเต็มตัวกันบ้างดีกว่าเนาะ เมื่อกี้เห็นตัวอะไรเดินมานะ จะสู้ได้หรอวะ ฟาร์มหินไปก่อนละกันนะ ผมไม่รู้ว่าไอ ภาพที่อัดหน้าจอมามันจะ smooth หรือเปล่านะเพราะว่าตอนนี้ผมเล่นอยู่แต่ ภาพที่ผมเห็นจากสายตาเปล่าผมให้ประมาณ 50 frame rate แล้วกันนะ อันนี้คือปรับสูงนะ ผมอ้างอิงจากสายตาที่ผมเคยเล่นแบบพวก rov แล้วมันเหลือ 50 frame rate อะไรประมาณนี้นะ ผมแค่ประมาณเฉยๆนะทุกคนทำอะไรไม่ถูกกันเลย ก็ เอ้า เรียบร้อย ขวานเราพังไปแล้ว อาวุธเราพังไปแล้ว ของเราพังไปแล้ว เราต้องไปคราฟกันใหม่ ต้องคราฟเพิ่ม ผมพยายามจะคราฟไอ้หนังสติ๊กนะ แต่เก็บไม่พอว่ะทุกคน ก็เป็นคราฟไฟ เอามาเดินเล่นหน่อยแล้วกันนะ เอามาถือเล่นหน่อย ก็จะเป็นไม้แล้วก็แท่นไฟเนาะ จุดไฟมาเรียบร้อย นี่ละวิถีคนป่า กี่รอบ อุ้ยเจ็บ อุ้ยอุ้ยมีไข่ มีไข่ด้วย เดี๋ยวนะมึงหัวเราะปะเนี่ย มันหัวเราะที่ผมตีไม่โดนนะวะ
Nope.
เรียบร้อย ลงน้ำได้ไหมนี่ เอาไว้ก่อน มาทุกคนต่อมาผมจะ ลงไปใต้น้ำแล้วนะ โอ้โห ดูพื้นดินดิ ดูเงานะทุกคน มา ลงไปใต้น้ำกัน เนี่ย ผมเจอไอ้ตัวเนี่ยแหละที่กัดผม ตอนผมว่ายน้ำข้ามฟาก กัดแรงชิบหาย เฮ้ย สู้ได้บอนี่ นี่ดีกว่าของแท้ ดูนะ ฟาดเขาให้ เสียงดนตรีลุกเล้า ปลุกอารมณ์เหลือเกิน ขึ้นมาดิ ขึ้นมาไอ้หนู ขึ้นมาไอ้หนู ก็มาดิ เราจะมาฆ่าเต่านะทุกคน เฮ้ย เวรละ อุ้ย อือหือ กลืนน้ำลายกันเลยทีเดียว จุกก่อน จุกหนีก่อน จุกหนี จุกหนี ทันเปล่า เฮ้ย ไม่เล่นด้วยละ ไปดีกว่า เดี๋ยวตายฟรี โอเคนะทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็อาจจะสั้นหน่อยนะครับ คือผมแค่อยากจะมาทดลองการเดิน มุมมองการเล่นว่ามันเล่นได้หรือเปล่านะสำหรับเกมนี้ คือก่อนหน้านี้ผมเล่นแล้วอัดวิดีโอไปแล้วรอบหนึ่งแหละ พอเครื่องมันเริ่มร้อนอ่ะ น่าจะมือถือทุกรุ่นนะ ที่ผมคิดว่าพอเครื่องมันเริ่มร้อนแล้ว frame rate ในการเล่นมันน่าจะตกก็คือแบบมันจะมีแบบสะดุดบ้าง มันจะมีแบบกระตุกบ้างนะก็คือก่อนหน้านี้ผมเล่นแล้วมันร้อนไปรอบหนึ่งแล้วไง คือผมทั้งเล่นทั้งอัดวิดีโอไปในตัวอะไรเงี้ย ก็อย่าลืมนะ เราปรับภาพสุดนะทุกคน ก็จะประมาณนี้แหละนะครับ โอเค ใครชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ สวัสดีครับ